เอาอื่นมั่งเก่งมากนี่เอาอื่นเอานี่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  เอาอะไรอีก เอาผลไม้
แตงกวา ฟักทอง กล้วย
ข้าวโพด
แครอท มะเขือเทศ พริกหยวก
เก่ง
เก่งมาก
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อ๋อยังเล่นต่อ
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยน
เดี๋ยวเปลี่ยนนี่ ยากขึ้นมาอีกหน่อย ใช่เหรอโอ้โห
เดี๋ยวก่อน
โอ้เลย
มอง
อ่าเก่งมาก
เก่งมาก
เฮ้ยใช่เหรอ
ดูดีๆก่อน เอเชียใจเย็นๆ ดูก่อน เด็กผู้ชาย จุกจุกจุกหลอก จุกหลอก เด็กผู้หญิง ขวดนม เก่งมาก <laughs>
อ่าปิดทำไมอะลูก วู้ ใช่เหรอ
อุ้ย อันนี้มองไม่เห็นเลยอ่ะ เดี๋ยว ไฟสว่างเกินนะจอพ่อ
ใช่เหรอ
ถูกแล้วล่ะ แฉกแฉกรูปแฉก พ่อเปิดจอไฟสว่างเกิน มองไม่เห็น สามเหลี่ยมลูก สามเหลี่ยมดูก่อน สามเหลี่ยม เอเชีย สามเหลี่ยม
นี่สามเหลี่ยมนี่เหรอนี่
ดูก่อนสิ
นี่ ไม่ใช่นะสี่เหลี่ยม หกเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยม
สี่เหลี่ยมลูก เก่งมาก
เก่งมากต้องปิดโปรแกรมทันที
ไม่เขาเอามือตบนั่นไง เอาเดี๋ยวก่อนสิ เล่นให้ครบก่อน
อ่าบ้าน
นี่พระจันทร์ดูดีๆ เอเชียดูดีๆก่อน พระจันทร์
พระ จันทร์
พระจันทร์
พระจันทร์
บ้าน
บ้านบ้าน
บ้าน
ฝนตก พระอาทิตย์ วางให้ดีสิลูก ดอกไม้ ใบไม้ ใบไม้อ้า ใช่แล้วมั้ง
ไม่เขาดึงไปแล้วมันไม่ถึงไง
ไม่ใช่อันนั้นน่ะใบไม้ลูก
ใบไม้ถูกแล้วว่าลูก ใบไม้ลูก หนูจับดีๆสิลากดีๆเดี๋ยวก็ได้เองอ่ะ
อยากลองอะไรอีกอ่ะ
เอออยากลองอย่างอื่นมั่ง
พ่อพาเล่นอย่างอื่นมา
อยากลองว่าลากไปตรงนู้นได้ไหม อันนี้